ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Ringsideการเมืองปลายสัปดาห์แบบนี้เหมือนเช่นเคยนะครับเราจะมาเจาะลึกกันหน่อยซิว่าเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยการเมืองไทยมันมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวกันไปอย่างไรบ้างนะครับโดยวันนี้เนี่ยก็เหมือนเช่นเคยที่เราจะมานั่งพูดคุยกับทางด้านของอาจารย์สุขุมนวลสกุลสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับอ่าก็แถลงนโยบายกันไปได้เกินครึ่งทางแล้ว
ครับ
นะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็รวมถึงอาจารย์ด้วย อาจารย์มองว่าข้อได้เปรียบของข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบของรัฐบาลชุดนี้หลังจากที่ได้ดูการแถลงนโยบายเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง
คือผมมองดูว่า
ครับ
ตอนนี้ฝ่ายค้านเนี่ย
ครับ
ต้องยอมรับว่าแบ่งออกเป็นสองส่วนนะนะ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือพรรคประชาชน
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ว่ากันตามครรลองของระบบรัฐสภาเลย
ครับ
นะก็คือจะอภิปรายในสภา ให้เห็นจุดอ่อนช่องว่างหรือว่า จุด ด้อยของการดำเนินงานของรัฐบาลยังไง
ครับ
ตรงนี้ในขณะที่ ฝ่ายค้านที่ ดูแรงขึ้น
อืม
แต่ว่ามาในรูปนิติสงคราม
ครับ
ก็คือพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ย พรรคพลังประชารัฐเนี่ยกำลังอ่อนตัวลงพูดเอากันอย่างนี้ว่าบิ๊กป้อมเนี่ยกำลังถูกมองทิ้ง เหมือนกับว่าหมดความหมายแล้ว
ครับ
เพราะว่าความเฉาโฉงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ก็คือการเปิดไอ้คลิปลับ
ครับ
การพูดคุยของคนในพรรคพลังประชารัฐ
อือฮึ
อ่าซึ่ง นี่ถ้าไม่ถ้าไม่ออกอ่า ถ้าไม่เกลือเป็นหนอนมันเป็นไปไม่ได้
อ่า
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมันชี้อะไรจริงไม่ไม่ได้ชี้เรื่องอะไรผิดเลย นะคุณสามารถผมว่าไม่จำเป็นต้องมานั่งปฏิเสธว่ามันเป็น เอ ไอ อะไรเงี้ยนะ
ครับ
เพราะว่าคนที่ปรากฏในเสียงใน คลิปเนี่ยบางคนเขาก็ยอมรับแล้วว่าเสียงเขาละอะไรเงี้ย
เป็นเสียงเขา อ่า
แล้วไม่ได้มีอะไรผิด
ครับ
เพียงแต่มันเป็นการยืนยัน ว่าหลังจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ย บิ๊กป้อมก็ยังอยากเป็นนายกอยู่
ครับ
นะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอการที่ใครจะได้เป็นนายกหรือไม่ได้เป็นนายกเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ผลเลือกตั้ง
อืม
เพราะนี้ถ้าดูตามผลเลือกตั้งเนี่ย บิ๊กป้อมไม่น่าจะคิดเป็นนายกอ่ะ
ครับ
พูดก็พูดนะ
ครับ
พรรคของตัวเองได้รับความไว้วางใจมาด้วยเสียงเป็นอันดับสี่ด้วยซ้ำไป ก่อนหน้านี้มีตั้งไม่รู้กี่ สามพรรคอย่างน้อยอ่ะ
ครับ
นะที่ที่น่าจะเป็นตัว
มีโอกาสมากกว่า
จริงจะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเนี่ย
อ่า
มันก็ทำให้เห็นว่าที่ท่านนายกท่านอดีตนายกทักษิณพูดเนี่ย มันเป็นเรื่องจริง
อืม
นะว่าว่าว่าความปั่นป่วนทางการเมืองส่วนหนึ่งมาจากบิ๊กป้อมยังไม่ยอมจบอ่ะ
ครับ
อยากจะเป็นนายกอ่ะ
อือฮึ
เมื่อใช้เสียงจากการเลือกตั้งไม่ได้ก็หันมาใช้นิติสงคราม
ครับ
นะอาจจะทำเองหรือว่ามีส่วนสนับสนุนอะไรก็แล้วแต่นะแต่คนมันชี้ไปตรงนั้น
อืม
ทีนี้พอวันนี้มาดูเนี่ย ตรงนี้อ่อนลงไปแล้วนะ
ครับ
ถามว่าทำไมหลายคนเริ่มตีจาก พรรคพลังประชารัฐ พรรคประชาพลังประชารัฐนี่ได้รับเลือกสี่สิบเสียงก็จริงอ่ะ แต่ว่าเสียงที่โหวตให้เนี่ยครึ่งๆนะ
ครับ
หมายความโหวตตามหัวหน้าพรรคกับโหวตตามอดีตหัวหน้าพรรคธรรมนัสเนี่ยแบ่งครึ่งนะ
อืม
อ่าตรงนี้ อ่าที่สำคัญคือตอนนี้มันมีการอ่าเขาเรียกว่าปฏิรูปพรรค
ครับ
ก็คือเลือกตั้งกรรมการบริหารใหม่ อ่าผลของการเลือกตั้งบริหารใหม่ น่าจะเห็นชัดว่า มันวูบลงไปอีก เพราะว่านี่กลุ่มกลุ่มซึ่งพูดกันตรงอ่ะกลุ่มซึ่ง เพิ่มบารมีให้กับพรรคเนี่ย
ครับ
หรือว่ามองดู ว่าพรรคมีคนสนับสนุนเนี่ยก็คือกลุ่มนครราชสีมา
อืม
กลุ่มของคุณวิรัต
รัตนเศรษฐ์
รัตนเศรษฐ์
ครับ
นะตอนหลังได้ข่าวว่า
ออกไปแล้ว
ยังอ่าออกไปแล้วยังมีกลุ่มของคุณ
อืม
อะไรนะ กลุ่มของคุณเอกภาพพลซื่อ
ครับ
นะของร้อยเอ็ดอะไรต่ออะไรเนี่ยเพราะนั้นดูไปแล้วเนี่ยมันขาลงแล้วนะ
พรรคพลังประชารัฐ
อ่ามันขาลงมันมัน มันหาหาฐานสนับสนุนที่จะทำให้ ให้กลับมากลายเป็นพรรค คู่แข่งที่จะชิงกันตำแหน่งนายกนั้นไม่ต้องพูดเลย
อืม
นะตรงนี้
ครับ
ครับ
ตอนนี้เอาแค่ให้พรรคมีตัวตนมีชีวิตรอดไปก่อน
ตอนนี้อ่าใจใจใจ
ก็ยังลำบาก
ก็ยังลำบากนะเพราะว่า
อ่า
ดูไปแล้ว ความจริงก็ถ้าจะว่าไปเนี่ยก็มีหลายตัวนะที่ที่ที่ผมว่าน่าจะทำงานในระบบรัฐสภาได้
ครับแต่ก็ดูเหมือนสู้ไม่ถอยนะฮะจากการยื่นคำร้องจากอะไรต่างๆเกี่ยวกับนิติสงครามที่ผ่านมา
คราวนี้ไอ้สู้ไม่ถอยแบบนั้นเนี่ยคนมันไม่ตบมือให้ไม่ใช่วิธีลูกผู้ชายเขามองงั้น
อ่าอ่า
อ่ามันไม่ใช่วิถีประชาธิปไตย
ครับ
อ่ามันเป็นวิถีของอะไรนะการ เขาเรียกใช้ช่องโหว่ไอ้ช่องว่างกฎหมายอะไรพวกนี้
ครับ
อ่าตรงนี้อ่าดู
อืม
ดูไม่ไม่ ไม่ตรงไปตรงมา
ไม่ไม่แมน
ไม่แมนเออใช่ใช่ใช่
อ่า คนเขาก็มองกันไปแบบนั้น
อืม อ่าแต่นี้ในเวลาเดียวกันเนี่ย อำนาจของ องค์กรอิสระเนี่ย
ครับ
มันก็เริ่มเริ่มเปลี่ยนข้าง
อ่าอ่า
อ่า
เปลี่ยนไปไหนอาจารย์เปลี่ยนจากไหนไปไหน
เอ้า เปลี่ยนจากจาก ของไปอยู่อำนาจเก่าเนี่ย
ครับ
ไม่อำนาจเก่านี่อยู่กับกลุ่มข้าราชการใช่ไหม
ครับ
ที่เปลี่ยนเนี่ยเขาบอกว่าที่เลือกใหม่เนี่ยมาขึ้นกับบ้านสีน้ำเงิน
อืม
ขึ้นกับพรรคการเมือง
ครับ
คือพรรคภูมิใจไทย
ครับ
อ่าตรงนี้ซึ่งซึ่งถ้าถ้าถ้ากระแสของสวเนี่ยเอ็นไปทางแนวทางจากพวกเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
มันจะคนละแบบกับแนวของข้าราชการเก่าอ่ะ
อ่าอ่า
อืมอำนาจเก่า
คนคนละแบบนี้มันคนละแบบยังไงอาจารย์ช่วยนิยามนิดนึง เจาะจงยกตัวอย่างให้ประชาชนคนฟังได้เห็นนิดนึงฮะ
อ่าก็ อย่างเช่นอำนาจเก่าเนี่ยก็จะใช้ช่องของกฎหมาย
ครับ อืม
อ่าใช้การตีความ
ครับ
อ่าใช้ เสียงข้างมากอะไรพวกนี้ในในในองค์กรอิสระ
อ่าเน้นในองค์กรอิสระเป็นหลัก
ขณะ อ่า อ่าในขณะที่
อ่า
ถ้าไปตามแนวทางประชาธิปไตยเนี่ย เน้นจากผลที่ที่ส่งต่อ ที่ประชาชนรู้สึก
ครับ
นะ
เออ
อ่าเพราะนั้นตรงเนี้ยก็ก็ก็อาจจะดูว่าเอออย่างเช่นประชาชนไปทางไหนอะไรเงี้ย
ครับ
นะเช่นเรื่องนี้ประชาชนไป เห็นเห็นว่า ไอ้เรื่องขนาดนี้ ไม่ควรจะเอาเอาผิดเอาอะไรกันนะนะมันเป็นเรื่องพูดกันตรงอ่ะมันเป็นเรื่องตีความอ่ะ
ครับ
อืมอ่าทางนั้นก็ทางทางกลุ่มที่รักษาบ้านถึงเมืองอะไรเนี่ยก็จะตีความตามความต้องการของประชาชน
อืม
อะไรเงี้ย
เพราะว่าที่มามันแตกต่างกัน
ครับ
ถามว่าน่ากลัวไหม กลยุทธ์ของพรรคพลังประชารัฐนิติสงครามเนี่ย น่ากลัวน่าต้องจับตามองไหม
ต้องจับตามองถามว่าทำไมเพราะเคยทำได้ผลมาตลอด
เออ ครับ
แต่คราวนี้ต้องมาดูว่าระยะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเป็นไงบ้าง
อืมอืม
จากการที่เราถ้าถ้าที่ดูเนี่ยก็คือวิการเปลี่ยนแปลงมันก็จะทำให้มีการดึงเรื่องให้ช้าลงไป
ครับ
อ่าเพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของตัวบุคคล
อืม
ในองค์กรอิสระนะตามมาต่างๆเนี่ยเพราะนั้นสังเกตดูขณะนี้ไม่มีการเร่งรัดคดีสักเท่าไหร่
ครับ สรุปก็คือเรื่องของคลิปที่มีเสียงคล้ายลุงนี่ก็น่าจะปล่อยมาจากคนในกันเอง
ไม่คือถ้าไม่ใช่คนในปล่อยออกมาไม่ได้
อ่ามันก็คงเข้าไปอัดกันมาไม่ได้
อ่าคนในอาจจะไม่ได้ปล่อยเองไปปล่อยแต่ไปให้คนอื่น
อ่าเป็นหนอนบ่อนไส้
หนอนบ่อนไส้อ่า
อ่า แต่ว่ามันมีหนอนบ่อนไส้ในกลุ่มของพลเอกประวิตรแล้วล่ะปล่อยออกมาเพื่อยืนยันตอกย้ำว่าที่ผ่านมาพลเอกประวิตรมีความต้องการที่จะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งอยู่เสมอ
ครับ ที่จะเป็นนายก อ่าทั้งทั้งที่ผลการเลือกตั้งมันออกมาแล้วไม่ควรจะคิดอ่ะ
ครับ ความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดก่อน จนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับความปรารถนาของบิ๊กป้อม
อ่าใช่ใช่ใช่คุณพูดได้ชัด
เออ อันนี้อันนี้
อ่าอ่าจะมา
อันนี้คือ เป้าหมาย
อ่าก็หมายที่ในการที่ทำไมถึงเปิดคลิปขึ้น
ครับ
ครับ
ซึ่งทางด้านของคุณสามารถโฆษกพรรคนี่ตอบได้ค่อนข้างคลุมเครือ
ไม่ได้ตอบได้ค่อนข้างคลุมเครือ
ไม่สามารถ อืม
คือไปยืนยันว่าเป็น เอ ไอ
ครับ
เป็นการตกแต่งเป็นการใช้เทคโนโลยี
อ่า ครับ
ในขณะที่บางคนในคลิปนี่ยอมรับออกมาว่าผมเองอะเสียงนั้นนะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นทำให้น้ำหนักของพรรคมันยิ่งลดลงไปอีก
อ่าแต่ อ่า ถึงขนาดตั้งเลขาธิการพรรคเป็นคุณไพบูลย์นิติตะวันออกมาได้นี่มันแปลว่าอะไรฮะ
อ่าก็พูดกันตรงอ่ะนะ
ครับ
ก็คือคุณไพบูลย์ไม่ได้อยู่ในรัฐบาลในแง่ของฐานะรัฐมนตรี
ครับ
นะวันวันเนี้ยคุณไพบูลย์เนี่ยก็ได้ชื่อเป็นนักกฎหมายอ่าเห็นเห็นเวลาที่เขาแนะนำคุณไพบูลย์เนี่ย ประวัตินี่เห็นว่าเคยปลดรัฐมนตรีนายกมาแล้ว
ครับ
อะไรเงี้ย
เออ
อ่าเคยทำได้งานได้ผลในแง่ของงานนิติสงครามมาแล้วเพราะเป็นนักกฎหมาย
ครับ เออ
อืม
มันก็สะท้อนว่าพรรคพลังประชารัฐจะเอาดีทางนี้แหละ
ครับ
ถึงขนาดตั้งคุณไพบูลย์ขึ้นมา
อ่าแต่ว่าในเวลาเดียวกันในทางการเมืองเสียงในสภาเนี่ยตอนนี้เราดูเป็นขาลงของพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
อ่า
เออ
อืม
แต่สงครามเฉพาะหน้าคือนิติสงคราม
ครับครับ
นี่คือกลยุทธ์ของพรรคพลังประชารัฐ แล้วกลยุทธ์ของพรรคเพื่อไทย หรือเรียกกันง่ายๆว่าคุณทักษิณจะต่อสู้เกมนี้ยังไง
ก็กระชับกับอำนาจเก่า
อืม
ให้เห็นว่าไม่เป็นอันตรายต่อระบบเก่านะ
ครับ
นะนั่นก็คือถ้าถ้าดูการกระชับกับรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
เช่นการยอมให้ฝ่ายจากรวมไทยสร้างชาติขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหม
ครับ
นะส่งคุณเอกนัฏเข้ามาให้ทางนี้ยอมรับคุณเอกนัฏ
ครับ
เข้ามาเป็นรัฐมนตรีร่วมคณะ
เออ
นะตรงนี้
ครับ
ภาพของการพนมคุณเอกคุณเอกนัฏพนมมือกับท่านนายกอะไรเนี่ยมันเหมือนการกระชับกัน
ท่านนายกอุ๊งอิ๊ง อ่า
อืม
สลายสีเสื้อ
สลายสีเสื้อแล้วข่าวล่าสุดที่ว่าเอ่อมีการอะไรฮะมีการมีพระราชโองการให้บิ๊กแดงพ้นจากราชการ
ครับ
ลาออกอะไรเนี่ยนะ
เออ
ก็ดูเหมือนกับเป็นการที่ว่าลดอำนาจต่อรองของอำนาจเก่าลง
ครับ เพราะว่าทางด้านของฝ่าย
บิ๊กแดง
บิ๊กแดงนี่ก็มีภาพลักษณ์ที่ชัดเจน
ครับว่าอยู่ในทางขวาสุด
อ่า ว่าอยู่ในทางที่ปฏิเสธอำนาจเพื่อไทย
ครับครับ
อ่า แต่ตอนนี้พลเอก อ่า บิ๊กแดงก็ อ่า ออกไปแล้วนะฮะ
ออกไปแล้วอ่า
อันนี้อาจจะเป็นภาพ ภาพลักษณ์ของการยินยอมพร้อมกระชับอำนาจ
กระชับ กระชับกับอำนาจเก่า
อ่าอย่าเรียกว่ายินยอมพร้อมใจเลยเรียกว่าเรียกว่ามันเป็นการกระชับอำนาจ
ครับครับ กระชับอำนาจครับ
เพื่อที่จะให้รัฐบาล
ให้เห็นว่าใครอยู่ข้างใคร
อ่า เดินหน้าต่อไปได้ก็เท่ากับว่ารัฐบาลชุดนี้ที่สุดของความเข้มแข็งแล้วสิ
ครับ
ใครก็เอาลงไม่ได้
มันต้องดูนะฮะเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นอย่างที่คุณพูดว่าสามารถที่ยืดยืดการร้องเรียนไหม
อืม ครับ อืม
จนกระทั่งมีการเปลี่ยนแนวของเปลี่ยนบุคคลขององค์กรอิสระ
ครับ อืม
ก็รอรอดูไป
ครับ
ถ้าเขาเร่งรัดแหมพอยื่นเข้าไปปั๊บก็อ๋ออีกเดือนหนึ่งนั่นแล้วนะวินิจฉัยแล้วนะตรงนี้ก็ยังน่าอันตรายอยู่
ครับ
อ่า
นะฮะ อันนี้ก็ต้อง
อ่า
ก็ต้องให้ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ อาจารย์วัน วันนี้สองวันที่ผ่านมาเนี่ย พฤหัสศุกร์มันมีการแถลงนโยบายข้างในสภาคุณอุ๊งอิ๊งก็พูดแล้วนะฮะ
ครับ
รัฐมนตรีหลายคนก็ยกมาพูดฝ่ายค้านก็พูดแล้ว การแถลงนโยบายมันมีความสำคัญกับการบ้านการเมืองไทยยังไงบ้าง ทำไมหลายคนให้ความสนใจ ทำไมประชาชนต้องจับตามอง
อันนี้เนี่ยมันผมว่านะถ้าจะดูแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
คือเอ่อ มันมีการเปลี่ยน
ครับ
จากอำนาจเดิมที่ที่ที่ยึดอำนาจมาตั้งแต่ปีห้าสิบกว่าเนี่ยนะมาเนี่ยแปดไปกว่าปีกว่าเนี่ย
ครับ
ของ รัฐบาลทหารเนี่ย นะฮะมันทำให้คนมีความคนมีความรู้สึกว่า บ้านเมืองมันมันมันไม่กระปรี้กระเปร่า
ครับ
มันไม่อะไรมันไม่ไม่รู้สึกคึกคักไม่รู้สึก
ครับ
สถานการณ์เนี่ยทำให้คนมี มี พลังในการทำงานในการ ใช้ชีวิตอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ก็หวังว่า รัฐบาลเปลี่ยนข้างเนี่ยอาจจะ น่าจะทำให้ตรงกับความต้องการของประชาชนมากกว่า
อืม
ในสุดก็เปลี่ยนข้าง
ครับ
แต่พอเปลี่ยนข้างก็จริงๆเนี่ย นะมันระหว่างก้าวไกลกับ เพื่อ เพื่อเพื่อไทยเนี่ยมันจับมือกันไม่ได้
ครับ
นะ กลายเป็นว่าต้องจับมือข้ามขั้ว
อืม
นะสิ่งที่ก็หวังก็คือความเปลี่ยนแปลงการบ้านเมืองที่จะทำให้คนมีความหวังและโอกาสขึ้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมดูว่า รัฐบาลชุดนี้เนี่ย นะก่อนหน้าที่จะมาถึงคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นคุณเศรษฐาเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะ ช้าไปหน่อย
ช้าไปหน่อยคือ
คือ นโยบายคนอาจจะตบมือให้ต่างๆแต่มันไม่ลงมาจริงๆแล้วที
อ่า
พูดถึงเงินดิจิตอลหรือว่าเงิน อันนั้น จนป่านนี้ก็ยังไม่มาสักสักดิจิตอลหนึ่งหรือสักบาทหนึ่ง
มันมีความหวังแต่มันยังไม่มีการปฏิบัติให้เห็น
ครับเพราะนั้นความเชื่อของผู้คนก็คิดว่า รัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ครับ
น่าจะลงมาแล้วก็เดินหน้าได้เลย
อืม
จากการเตรียมตัวในระหว่างที่เป็นรัฐบาลเศรษฐา
ครับ
อ่าน่าจะเดินได้เลย
เออ
อ่าซึ่งอันนี้ก็มีการพูดกันว่าเอออย่างน้อยกี่แสนล้านนะจะออกมาในรูปเงินสดที่ดิจิตอล
ครับ
อ่าก่อนสิ้นสิ้นเดือนนี้
ครับ
นะอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ
อ่าอะไรพวกนี้นะ
ครับ
อ่าจะจะจะดูแล อ่าในแง่ของ อ่าลดค่าพลังงานค่าสาธารณูปโภคอะไรพวกนี้
อืม
นะมันก็ล้วนแล้วแต่สิ่งที่ว่าถ้าทำเมื่อไหร่คนก็รู้สึกว่าได้เมื่อนั้น
อือฮึ
อ่าเพราะนั้นตรงนี้ ผมว่ารัฐบาลเอง ไหว้ครูได้ไม่ได้นะไหว้ครูไม่ได้แล้วนะ
ครับ
ถือว่าสมัยเป็นรัฐบาลเศรษฐานั้นไหว้ครูมามากพออยู่แล้ว
ครับ
ถ้าจนถึงป่านนี้แล้วยังไม่สามารถจะเข็นอะไรออกมาให้คนรู้สึกว่าสัมผัสได้ว่ารัฐบาลได้ส่ง สิ่งซึ่งทำให้บ้านเมืองกระปรี้กระเปร่าขึ้นเนี่ย
อืมอืม
คือการลงทุนคือการที่มีเงินสะพัดในตลาดเนี่ย
ครับ
นะ
ให้คะแนนคุณอุ๊งอิ๊งหน่อยอาจารย์เพราะว่าก็ทำงานกันมาได้ประมาณสองสัปดาห์แล้วแล้วก็มีการ เริ่มให้สัมภาษณ์ ต่างๆนานาแล้วก็ล่าสุดก็คือมีการลงพื้นที่น้ำท่วมไปบ้างแล้วแล้วก็ล่าสุดคือแถลงนโยบายมีการตอบกระทู้และให้คะแนนนิดนึง
ผมก็ผ่านนะ
ครับ
นะเพราะว่า
จุดเด่นจุดจุดจุดเด่นจุด
จุดเด่นคือคุมอารมณ์ได้
ครับอ่า โดนจี้ก็คุมอารมณ์ได้
คุณ คุมอารมณ์ได้อันนี้สำคัญ
ครับ
คือถ้ามัน คล้ายไฟท่าแตกเมื่อไหร่แล้วก็ นะฮะมันก็จะกลายเป็นบรรยากาศไม่ดีไปเป็นบรรยากาศของ
ครับ อืม
เขาเรียกอะไรวาทะอะไรพวกนี้นะแต่ว่าเท่าที่ดูนี้ก็รู้สึกว่า
ครับ
ระมัดระวังควบคุม
ถือว่าแรงแรงเสียดทานเยอะไหมกับนายกคนนี้
ใช้ได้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 
เข้ามานี่แรงเสียดทานเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ครับเพราะว่าก็มันตรวจตานมาตั้งแต่
เออ
ขึ้นชื่อว่าเป็นเด็กแคนดิเดตแล้ว
ครับ แต่ก็ดู
นะก็ได้ทำงานในฐานะของ หัวหน้าครอบครัว
ครับ
ได้ทำงานในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมาเนี่ย
ครับ
ก็มีแรงเสียดทานก็เห็นว่าอยู่อยู่ได้อยู่ได้
เออแต่พอมาเป็นนายกนี้ระดับแรงเสียดทานมันคนละเรื่องเหมือนกัน
นะครับ มันก็มามาทุกวันนะ
เพราะว่ามันเริ่มมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาแล้ว
ถูก
ทำ mini heart นี่ก็จะถูกปลดเอา
เนี่ยมันเรื่องอย่างนี้คนกลับเห็นใจนายกนะ
<laughs> ครับ
ใช่ไหมคนกลับเห็นใจนายกอ่าดีไม่ถึงขนาดยิ้มก็ไม่ได้นะ
เออ
คุณต้องทำหน้าให้สมกับเครื่องแบบที่ใส่นะ
เออ ยิ้มผิดจริยธรรมนะ ตอนนี้น้ำท่วมต้องบึ้งไว้
แม่คนทำ mini heart นี่ผิดจริยธรรมเลยเหรอคุณ
เออ ก็มีคนไปร้องกันไปแบบนั้น
นั่นน่ะสิมันยิ่งทำให้คนนี้
คุณเรืองไกรไปร้อง
ทำแบบนั้นทำให้คนเห็นใจฝ่ายบริหารมากนะ
ครับ
มากขึ้นนะ
แต่นี่คือเข้ามาปุ๊บเจอน้ำท่วมสอง สองครั้งใหญ่ๆเลย น้ำท่วมเหนือ สองครั้งด้วย อาจารย์คิดว่ารัฐบาลจะเอาตัวรอดได้ไหมตรงนี้ หรือจะเอาตัวรอดยังไงดี
ทุกวันนี้ก็คนก็เห็นนะนะแต่ในเวลาเดียวกันก็
ครับ
ต้องยอมรับว่า ก็ได้อำนาจเก่าด้วยก็คืออำนาจก็ทหารที่ได้ช่วยกันเป็นชิ้นเป็นอันนะนะ
ครับ อ่า
อ่าตรงนี้
ลงไปช่วยเหลือดูแล
ก็ได้เออความจริง น่าจะฝากไว้เลยนะครับว่าน่าจะแสดงให้เห็นว่ากลมเกลียวกับฝ่ายทหาร
ครับ อืม
ในการทำงานเพื่อบ้านเมืองนะ
น่าจะแสดงว่ากลมเกลียว หมายถึงตอนนี้ไม่กลมเกลียวเหรออาจารย์
ไม่ใช่คนมองไง
เออ
คนมองว่าคนละภาค
ครับ
ทำไงให้ดูแล้วทำงานกลมเกลียวกันรู้สึกแหม ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ
ครับ
แล้วส่งประโยชน์ต่อประชาชน
อืม
นะครับ
พูดถึงทหารคุณภูมิธรรม comeback กลับ อย่าเรียกว่า comeback เลย คุณภูมิธรรมเนี่ยกลับมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
กระทรวงกลาโหม
กลาโหม เป้าหมายจุดประสงค์เรื่องนี้คืออะไร มีหลายคนกังวลว่าอาจจะไปแตะโผ
คือผมมองดูก็ต้องการภาพ
ฮะ
ต้องการให้เห็นภาพว่ากระชับอำนาจกันได้สามัคคีกันได้
แล้วคุณภูมิธรรมจะไปแตะโผไหม
อะไรนะ
แล้วคุณภูมิธรรมจะไปแตะโผแต่งตั้งไหม
ผมว่าก็ก็แตะ ผ่านไม่ใช่แตะในแรกของการที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงโผอะไรต่างๆ
อ่า
เขาไม่ได้ลนหาที่หรอกคุณ
แต่นี้คือผ่าน
อ่า
เอาไปเลย
เออ
ผ่านเลย
อ่าซื้อใจกันไปเลย
เออ
อ่า
นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ใครที่ไปกังวลว่าคุณภูมิธรรมจะมาวุ่นวายโผเอาฝ่ายการเมืองเข้ามายัด
อืม คนอย่างคุณภูมิธรรมขึ้นเล่นการเมืองมาถึงวันนี้นะ
ครับ
ถ้าไม่รู้อะไรควรทำอะไรอะไรควรหักหานเนี่ยนะ
อืม
ผมว่า คงไม่ได้รับความไว้วางใจให้ให้ให้ ให้ทำงานกระทรวงเนี้ย
ครับอ่าเป็นกระทรวงที่มันมีความท้าทาย
อ่ามันมีความอ่อนไหว
มีความอ่อนไหวนะฮะมีอำนาจมีความอ่อนไหว
ครับครับ ครับอืม
แถลงนโยบายเสร็จแล้วได้เวลาที่ต้องทำงานกันอย่างเต็มที่
ครับ
นะฮะไม่มีอะไรมาถ่วงล้างฉุดดึงกันเอาไว้แล้วอยากเห็นอะไรจากรัฐบาลชุดนี้อาจารย์
อ่า อยากเห็นสิ่งที่ส่งถึงมือ คนระดับรากหญ้า นะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยการเปลี่ยนจากเงินดิจิทัลมาเป็นเงินสดนี่
อืม
ผมว่าน่าจะทำความพอใจให้กับ ชาวบ้านมากกว่านะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่า
ครับ
มันเปลี่ยนแปลงได้
ครับ
นะไม่ใช่เฉพาะแต่ส่วนแรกนี่นะเอาให้ท่านผมว่าคนจะชื่นชมรัฐบาลมากกว่าตรงนี้นะแล้วก็อย่างที่เห็นนะก็คือ
อืม
การใช้ชีวิตเนี่ยนะ
ครับ
ค่าสาธารณูปโภคค่าพลังงานอะไรพวกนี้ถ้าสามารถควบคุมได้ ให้อยู่ในราคาที่ชาวบ้านไม่ไม่ต้องตื่นตระหนกนะ
ครับ
นะมันก็ น่าที่จะ สร้างความหวังของรัฐของประชาชนให้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ย ทำเพื่อประชาชน ครับ
อืมนะฮะโอเคนะครับท่านผู้ชมครับเราพอที่จะมองเห็นภาพการเมืองต่อไปในอนาคตได้แล้วไปจนถึง การต่อสู้กันในกระดานอำนาจระหว่างพรรคพลังประชารัฐบิ๊กป้อมคุณทักษิณพรรคเพื่อไทยนะครับไปจนถึงความ สำคัญของการแถลงนโยบายและความคาดหวังของประชาชนหลังจากนี้ต้องขอบคุณอาจารย์สุขุมมากนะครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับเวลาของทางรายการหมดลงแล้วเราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ